ให้เราคิดเสมอว่า เรามีเวลาน้อยเดินทางมาไกล แล้วก็โอกาสก็น้อย ขอให้ได้กราบหลวงปู่ ให้ได้ชื่นชมบารมีหลวงปู่ ขณะที่อยู่กับหลวงปู่เนี่ยก็ รักษาใจให้ใสๆอย่างนี้พอ เราก็จะได้กำไร คือพลังความบริสุทธิ์ที่จะได้จากหลวงปู่ถ้าเราทำใจโล่งๆว่างๆขณะที่ไปกราบท่านนะ ใจเราจะ เต็มเปี่ยมด้วยบุญบารมีด้วยกำลังใจ คือยิ่งใจเราใสใจเราจดนิ่งขณะที่ ได้เห็นได้กราบท่านนะ เราจะสัมผัสได้เองว่า พลังของความบริสุทธิ์ที่หลวงปู่ท่านแผ่มาถึงเรา มันเต็มเปี่ยม แม้ญาติโยมที่ไปด้วยก็เหมือนกันก็บอกกับญาติโยมว่า ให้ทำใจอย่างนี้ไม่ต้องไปกังวลอย่างอื่น กังวลเรื่องธุรกิจ มันจะเข้ากำไรขาดทุนไหมหรืออะไรไหมเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิด คือขณะที่อยู่กับหลวงปู่ให้ทำใจใสๆ ให้เลื่อมใสให้ผ่องใสใจให้บริสุทธิ์ รับบุญพลังบริสุทธิ์อย่างเต็มที่ แค่เราคิด นึกในใจ ว่าลูกหลานมีงานโน้นงานนี้อยู่ขอให้สำเร็จเนี่ย แค่นั้นนะก็สำเร็จแล้วเพราะว่าหลวงปู่ท่านรู้ ก็บอกกับทุกคนที่ไปอย่างนี้ พอเราตั้งโปรแกรมอย่างนี้ไว้ ตั้งแต่เดินทาง ตั้งแต่ขึ้นรถไปตั้งแต่เข้าเขต แค่เขตด่านเนี่ย คือทุกคนจะมีความ ตื่นเต้นแล้วก็มี มัน ใจมันถึงแล้วคือใจมันถึงภูเขาควายถึงวัดหลวงปู่แล้ว คือพอเข้าเขตลาวเนี่ยก็ทุกคนก็ สัมผัสได้นะใจก็จะสัมผัสได้เพราะว่าคนที่มีความตั้งใจก็จะเป็นแบบนั้น จะแตกต่างจากคนที่ มัวแต่กังวล เรื่องโน้นเรื่องนี้จะไปกราบหลวงปู่ แทนที่จะทำใจให้ใสนะแต่ว่าไปกังวลเรื่องโน้นเรื่องนี้ หลายๆเรื่องพอหลายๆเรื่องไปกราบหลวงปู่ ก็เหมือนกับกราบพระทั่วๆไป แทนที่จะได้ความบริสุทธิ์ได้บุญ บารมีกับหลวงปู่เต็มที่เนี่ย พอใจมันเป็นกังวล พอมันคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องอื่นมาเนี่ย อยากจะทดลองอยากจะอย่างโน้นอย่างนี้บ้างเนี่ย ใจมันมีข้อแม้พอใจมีข้อแม้เนี่ย ความบริสุทธิ์ผ่องใสที่จะได้จากท่านมันก็จะลดลง ทั้งที่ท่านก็ มีความเมตตาเหมือนเดิม ไปกราบท่านกี่ครั้งก็เหมือนเดิม